ประกาศจากสบค วันนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อ
เดี๋ยวเจ น่าจะเข้าใจอะไรผิด มาประกาศจากสบคมารายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดอะไรตรงนี้
นกยูงไม่เข้าใจพี่อ่ะ
ทำไมอะคะ
สบคในที่นี้ก็คือ
ก็คือ
ก็คือศูนย์บริหารการบินเพื่อคนไทยที่น่ารักยังไงล่ะคะ
เย
อ่า
้
เดี๋ยวก่อนค่ะนกยูงขออนุญาตถอดแว่นนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ทำไมคะ
เพราะว่าแว่นเนี่ยจะบดบังความน่ารักของเราสองคนนะคะ
จ้า
สบคของทางเราขอประกาศว่านกแอร์ให้บริการตามปกติไม่เคยหยุดบินนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ N O K News ค่ะตอนนี้เป็น อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะนกโปเต้ค่ะ
สวัสดีค่ะนกนกยูงค่ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมแล้วก็ข่าวสารดีๆจากนกแอร์ค่ะ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะคะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนค่ะก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเพราะว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเนาะนกยูง
จริงค่ะเจ้
ถ้าเกิดร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะคะเราสองคนก็อยากจะให้หัวใจของทุกๆท่านแข็งแรงด้วยค่ะออกไปเที่ยวเมืองไทยกันให้ชุ่มฉ่ำหัวใจเลยนะคะเมืองไทยเที่ยวได้ทุกที่เท่ทุกสไตล์และตอนนี้นะคะยังได้รับสิทธิ์เงินคืนจากตั๋วเครื่องบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกินหนึ่งพัน
โอ้
บาทกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันอยู่นะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องออกไปเที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึงเลยใช่ไหมคะเจ้
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าอยากไปไหว้หลวงพ่อทันใจ
ก็ให้นกแอร์พาไปนะเจ้า
อยากไปขอพรไอ้ไข่
ก็ให้นกแอร์พาไป
หรือว่าอยากจะไปชมวัดเรืองแสงสวยๆ
โอ้ ยอยากจะไปม่วนอกม่วนใจที่ใดก็ให้นกแอร์พาไปเด้อค่ะ อยากจะไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยนะพี่โปเต้ก็ให้นกแอร์พาไปค่ะเพราะว่าทำไมรู้ไหมคะเจ้
อืม ให้นกแอร์พาไปค่ะ เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่านกแอร์ของเรานะคะมีเส้นทางบริการการบินเนี่ยครอบคลุมทั่วไทยเลยค่ะไม่ว่าจะจะไปเหนือสุดใต้สุดนะคะก็ให้นกแอร์พาไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่านกแอร์ให้บริการตามปกติไม่มีวันหยุดนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนกยูงเรามีเที่ยวบินหกร้อยสี่เที่ยวบินต่อสัปดาห์ครอบคลุม
ว้าว
ยี่สิบสาม จังหวัดและไม่มีการหยุดบินแม้ว่าจะมีสถานการณ์โควิดค่ะเพราะฉะนั้นต้องให้นกแอร์พาไปค่ะ
ว้าว พาไปค่ะ การเดินทางด้วยสายการบินของนกแอร์ของเรานะคะพี่โปเต้ก็มั่นใจได้เลยค่ะเพราะว่าเราเนี่ยมีเกราะป้องกันไวรัสที่ชื่อว่าชิวนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เปรียบเสมือนนะคะเป็นเกราะป้องกันไวรัสที่ได้มาตรฐานสากลเลย
ถูกต้องแล้วค่ะและด้วยความที่เราเนี่ยนะคะเป็นสายการบินของคนไทย ที่จะต้องทำหน้าที่เพื่อคนไทย นกแอร์ใส่ใจดูแล take care คนไทย มอบความสะดวกสบาย แล้วก็รอยยิ้มให้กว้างยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการให้สิทธิ์ฟรีไปเลยค่ะ อัปเกรดที่นั่งนก Premium Seat สำหรับผู้โดยสารดังต่อไปนี้ค่ะ
ว้าว ใช่ค่ะ เริ่มที่ผู้โดยสารนะคะที่เป็นผู้แทนศาสนาค่ะ อย่างเช่น พระภิกษุแม่ชี
อืม
นักบวช บาทหลวงพราหมณ์หรือว่าอิหม่ามเป็นต้นค่ะบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ค่ะ
ผู้โดยสารที่สูงอายุก็คือมีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ผู้โดยสารตั้งครรภ์ผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ อย่างเช่น ผู้โดยสารที่ไม่สบายแล้วก็ต้องการรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องการเออวีลแชร์
ผู้โดยสาร
ประมาณนี้
ที่แบบก้าวสเต็ปลำบากนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่พอค่ะพี่โปเต้
มีอะไรอีกคะ
นกแอร์เรายังใจดีค่ะ
ว้า
ให้ฟรีไปอีกนะคะ
ว
ก็คือผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วประเภทนกแม็กซ์นะคะ จะได้น้ำหนักกระเป๋าเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ สิงหาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมศกนี้ค่ะ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
และข่าวดีๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะเหตุการณ์พายุซินลากูได้เข้าถล่มประเทศไทยทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ในหลายๆจังหวัดนะคะซึ่งสายการบินนกแอร์ของเราก็ได้มีส่วนช่วยเหลือคนไทยค่ะโดยเป็นตัวกลางนำส่งเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเส้นทางที่นกแอร์ให้บริการนะคะได้แก่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่จังหวัดเลยและจังหวัดระนองค่ะ
ว้าว อย่างเงี้ยเจ๊เจ๊ก็ต้องรวมมือให้นกแอร์หนึ่งจังหวัดแล้วแหละ เริ่ม เฮ้
ดูแลใส่ใจคนไทยแบบนี้นะคะทั้งช่วยน้ำท่วมทั้งอัปเกรด premium seat ฟรีและยังไม่หมดค่ะสำหรับผู้โดยสารนกแม็กซ์เพิ่มน้ำหนักกระเป๋าไป
ว้าว
ยี่สิบ กิโลกรัมเลยนะคะโอ้โห
ว้า ว
เดินทางครั้งต่อไปเนี่ยนะคะให้นกแอร์สายการบินของคนไทยเพื่อคนไทยดูแลคุณนะคะ
แล้วก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะคะพี่โปเต้ แต่ก่อนจะไปเล่นเกมเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โดยสารทั้งห้าท่านนะคะ
ใช่ค่ะ กดกระดิ่งรอเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะเขาเหล่านี้นะคะได้รับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปกลับภายในประเทศจำนวนสองที่นั่งค่ะ
โอ้โห
ทั้งหมดห้าท่าน
ว้า
ในแคมเปญ
ว
แฮชแท็ก ให้นกแอร์พาไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่า
ถ้าอยากได้อีก
อยากได้อีกต้องทำยังไงอะ
ทำยังไงล่ะคะง่ายมาก
มาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะใช่แล้วค่ะเพราะว่าในช่วงนี้นะคะก็ถึงเวลาของการเล่นเกมแจกของรางวัลกันแล้วค่ะเพียงทำตามกติกาง่ายๆดังนี้เลยนะคะแชร์โพสต์นี้ออกไปที่หน้า wall ของคุณอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะคะแล้วก็พร้อมติด แฮชแท็ก ให้นกแอร์พาไปและมีอีกหนึ่ง แฮชแท็ก ที่คุณต้องติดนั่นก็คือ แฮชแท็ก เอ็น โอ เค News นั่นเองค่ะพร้อมกับคอมเมนต์ตอบคำถามง่ายๆนะคะที่ว่าสถานที่เที่ยวที่ใดในเมืองไทยที่คุณอยากให้นกแอร์พาไปคือที่ไหนเพราะอะไรแล้วก็อย่าลืมแท็กคนที่คุณอยากพาไปด้วยนะคะง่ายๆแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ง่ายมาก รอรับรางวัลยังดีกว่าอีกนะเนี่ยเพียงแค่ปลายนิ้วของคุณคลิกค่ะ
ง่ายแค่นี้ ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม
คลิกแล้ว
ไม่ใช่แค่ปลายนิ้วนะคะ
ติดแฮชแท็ก
นั่งมองหน้าเราสองคน แค่นั่งมองหน้าก็ได้ของรางวัลแล้ว
คุณก็ได้ไปเลยค่ะ ใครนะคะที่ตอบคำถามโดนใจกรรมการนะคะ รับไปเลยค่ะ ตั๋วเครื่องบินไปกลับภายในประเทศนะคะจำนวน สอง ที่นั่งทั้งหมด สาม รางวัลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าจะมีอะไรมาให้ติดตามกัน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเชียงใหม่ก่อนนะ ให้นกแอร์พาไป
ให้นกแอร์พาไป อยากไปที่ไหน
เดี๋ยวไปสุราษฎร์ก่อนนะ
ก็ต้องให้นกแอร์พาไปสิคะ
ไประนองดีกว่า
ให้นกแอร์พาไปสิคะ
จะไปที่ไหนก็ให้นกแอร์พาไปค่ะ
ให้นกแอร์พาไปค่ะ
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย